นี่ก่อนทางนี้คนน้อย
หิวข้าวแล้ว
น้องฟาร์มนัตกร นูสาลี บ้านดงเย็น มาพบผู้ปกครองที่หน้ากองบริการด้วยนะครับ
มันเดินไปแล้วน่ะ ลงไปแล้ว
ก็ลงไปแล้ว
และรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับ
พวกที่เตะบอลนั่นน่ะ
แล้วรถจอดไกลมากเลย
เพื่อน ไกลเหมือนกัน
วันนี้นะครับให้กับ
กิโล 700 เมตรได้ไหม
ท้ายๆเลย หุยเกิน
น้องฟากบ
เกินนะป่าอ้อยเออในกระเป๋าอ้อย
ประตูหมอนทอง
มา
นะครับ
6 โมงมา6 โมงกว่าแล้ว
พอๆกัน
เด็กๆตอนนี้นักเด็กๆถอยหน่อยนะลูกเด็กๆอย่าเพิ่งเข้ามา
รถคันหน้าหรือเปล่า
มาช้า
เดี๋ยวพี่ๆจะ ไปให้น้องๆถ่ายรูปทุกคน มันเสียเวลาอยู่แล้วครับวันนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่ๆได้ถ่ายรูปทุกคน
เดินทางไหนเดิน
นะครับ
กูบอกเลยไอ้เหี้ยไหนถ้วยนักเตะยอดเยี่ยมประตูยอดเยี่ยมอะไรเราไม่ได้เลย
เข้าใจว่าทุกคนอยากถ่ายนะครับเดี๋ยวน้องๆหมอนทองจะไปถ่ายรูปกับทุกคนนะครับวันนี้นะฮะ
ไม่นิ่งกันเลยนะดุกดิกมาก
ดื้อมากอะนาวอะ นาวบัง ตัวก็ใหญ่อะนางนี้ขึ้นเขาใหญ่ ตัวก็
เบอร์ 7ใครวะ
นาวตัวก็ใหญ่เหมือนกันขึ้นเขาใหญ่
ให้พี่ๆทุกคนนะครับยืนอยู่บริเวณ
พีเค จังเลยนะปีนี้
ด้านนอกสนามเหมือนเดิมเดี๋ยวน้องๆหมอนทองจะ
ถ่ายคลิป
เดินไปหาทุกคนเองเดี๋ยวผมพาไปเอง
ก็เดินมาอยู่แล้วจะเดินมาถ่ายคลิป
มา
มาเลยสักทีเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินลงไปอยู่ในจะไม่เลย
โอเคนะครับ
เตะแมตช์เดียวได้ถ้วยใหญ่
สักทีอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเด็กก็วิ่งนี่
ไอ้เนี่ย
เดี๋ยว
มึงโดนแดดแล้ว เพราะมึงโดนแดดเลยนะตัวเหลืองนะ มึงโดนแดด
มีเรื่องกับเด็ก
บอกหมอนทองจะไปไหนอ่ะก็รู้เห็นเดิน
ตัวเล็กตัวเล็ก
ผ่านมาไม่รู้
โอเคครับ
บอกนี่แล้วกูใส่มาหมดอะกูบอก
ทำไมเดินได้
เอากูหาไอ้เหี้ยบัง
เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับน้องๆจะเดินเดี๋ยวน้องๆจะเดิน ฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆทุกคนห้ามดึงน้องนะครับไม่งั้นกาดจะชาร์จทันทีนะครับฝากพี่ๆทุกคนน้องถอยไปก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ๆทุกคนจะเดินนะครับแล้วก็กาดจะชาร์จทันทีเริ่มได้ตรงไหนครับมาเลยครับผม
เดี๋ยวลงมาอีกแล้ว
ไม่ได้กินเหล้าหรอก
มาเลยครับมาน้องเต้มา
เอาละสำหรับน้องๆทีมจังหวัดตรังมีเซอร์ไพรส์ไป
ที จะมาด้วยเนี่ย ทีไม่ได้ลง
เบอร์เตกับพี่โตยาดีค่าโอเค โอเคครับจุดเทียนหน่อย จุดติดแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to
เกิดใครล่ะเกิดใครอ่ะ
you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบอีกรอบ
เกิดใครอี ก
Happy birthday to you go go Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อาสุขสันต์วันเกิดกับพี่ต่อยาพิฆาตของเราขอเสียงปรบมือครับพี่ต่อยาพิฆาเราอีกทีครับผม
ไอ้ที่สองตัว
โอเคครับมีครับเมื่อกี้ครับพี่ชายผมด้วยโอเค
โอเค โอเคครับน้องๆหมอนทองครับตามพี่มาเลยครับน้องๆหมอนทองตามพี่มาเลย
ทางไหนอะ
นี่ครับน้องๆหมอนทองตามพี่มาเลยครับมาที่สตาฟเลย
10-0 แต่ว่า
ไปทางนู้นก่อนอีกอะ
เดี๋ยวน้องๆหมอนทองนะครับ จะเดินนะครับไปให้ทุกคนถ่ายรูปทุกคนเลยนะครับแต่ย้ำว่าห้ามดึง
กล้องรีบตั้งกล้องไว้เลยนะ
น้องๆไม่งั้นกาดจะช้าทันทีนะครับไม่งั้นกาดจะช้าทันทีนะครับ
โอ้อย่างนี้เราก็จะไม่ได้ถ่ายเลยถ้ามันดึงอะทางนู้นอะ
น้องๆหมอนทองมาเลยลูกมาเลยมาเริ่มตรงนี้นะครับมาเลย
ทางนู้นก็ดูแล้วเหมือนจะดึง
ทุกคนอย่าเพิ่งเดินเข้ามานะอย่า ดึงน้องนะครับ
ภาพแตกไหม
น้องเตมาเลย
แต่พี่เน่งมีกอดปะ
ห้ามแตกนะทางนู้นไม่ได้ถ่ายเลยนะแตกอะ
กอดแล้วกอดมาพี่เน่ง
เยอะไปไหน
เออทางนู้นมันเยอะเนาะทำไมเขาไม่มาทางนี้ก่อน
อย่าดึงน้องๆนะครับรบกวนนะครับอย่าดึงน้องๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวน้องๆกำลังจะเดินนะครับไปให้ทุกคนถ่ายรูปนะครับรบกวนพี่กาดนะครับดูด้วยนะครับ
แน่ไง ไม่ลงไปนะทุกคน เฮ้ย
ถ้าไม่โอเคบอกได้เลยนะครับ
เอา
ไปเราก็ไปที่ขอบสนาม
เอา ขอบสนามใช่ไหม อยู่ด้วยนะทุกคนอยู่ด้วยนะ
เป็นอย่างนี้ได้ไง
เข้ามาปะเข้ามา
ไอ้เหี้ยมีคนนั่นไงเหี้ย ได้ได้นะเพื่อน เปิดหมด
ข้าวก็หิว
บอกไอ้เหี้ย ทำไม่ได้เหี้ย
ทุกคนอย่าเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวน้องๆจะเดินไปที่สนามนะครับ
ถ่ายคลิปด้วยนะ
รบกวนการนะครับรบกวนการนะครับช่วยดูด้วยนะครับตอนนี้น้องๆกำลังจะเดินไปนะครับ ขยับได้เลยนะพี่พอถ่ายพอสมควรแล้วขยับได้เลยนะครับ ขยับได้เลยนะครับ
อยู่ไหนแล้วตอนนี้โอ๊ย
ตอนนี้น้องเตน้องนาวนะครับและน้องๆหมอนทองนะครับกำลังจะเดินนะครับไปให้ทุกคนนะครับร่วมมันถ่ายรูปนะครับ
เมื่อยจัง นี่มาก นั่งได้ปะ ออย นั่งก่อนนะไม่ไหวแล้ว
ไปเลยลูกไปเลยนะครับขยับได้เลยครับเรามีเวลาไม่นานนะครับเพราะว่าจะต้องแข่งต่อนะครับเดี๋ยว football จะต้องแข่งต่อนะครับ
โอ้ยเฮียเข้าไปนั้นจะได้ถ่ายเมื่อไหร่
เพราะว่า เราให้เวลาไม่นานนะครับขยับเลยครับ ตอนนี้ยังไม่ขยับไปไหนเลยนะครับใครอยากขอลายเซ็น
เออ
หา วิ่งเข้าไปทำไม
ขยับได้เลยนะครับ
อะไรก่อน
อ๋อไม่ใช่ครับเขามาขอลายเซ็นน้องเตครับ
ฮะ
โว้
ได้ด้วยเหรอ
แล้วจะถึงกูเมื่อไหร่อ่ะ
โอ้โหตอนนี้อย่าเพิ่งวิ่งเข้ามานะลูกเพราะว่าทุกคนทำตามหมดนะ
โอ้ยไหลแม่งเหยียบแม่งหมดเลย
เดี๋ยวเราขยับ
พอวิ่งเข้ามาครับคนที่เขายืนรอจริงๆอ่ะมันไม่ถึง
ออกมาก่อนทุกคน
นะครับ
อะไรก่อน
เนาะ หรือถ้าวันนี้ถ่ายไม่ครบพรุ่งนี้ไปถ่ายกับน้องได้ที่ริมปิงต่อ นะครับถ้าวันนี้ถ่ายไม่ครบพรุ่งนี้ไปถ่ายกับน้องๆที่
เออกูไปถ่ายโรงเรียนกูก็ได้
เดี๋ยวเราจะขยับเข้ามาทำไมก่อน
ริมปิง นะครับ เนาะ
ออกมาไม่ได้แล้วแหละ
เพราะว่าตอนนี้นะครับผมเข้าใจทุกคนอยากถ่ายแล้วทุกคนรอเต็มสนามเลย
รอ
นะตอนนี้นะครับ ฝากพี่กาดหรืออะไรครับพาน้องๆเดินไปทั่วสนามเลยนะครับตอนนี้นะครับรบกวนเลยนะครับพี่เพราะว่า
ออกมาก่อนค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะ เสียเวลาในการแข่งขันนะครับในคู่ต่อไปเนาะนะครับฝากนะครับเดินเลยครับ ให้เดินได้เลยครับ เดินเลยลูก น้องเตน้องนาวเดินเลยนะครับ
ยี่เนี่ยเอาอีกแล้วไอ้ฝอย
เพราะว่าตอนนี้นะครับ
เนี่ย
ทุกคนนะครับรอถ่ายรูปกับน้องๆหลายคนเลย
ป่วยทุ่ม
ประชาสัมพันธ์ฮะเนื่องจากทุกคนทำตัวไม่น่ารัก
43 และไอ้เหี้ยมึงว่าจะ
เหนื่อย
นะฮะ
จบกี่ทุ่ม
ใช่ไหมเหนื่อย
เดี๋ยวจะเอาน้องๆกลับเข้าห้องนะฮะเดี๋ยวจะไม่มีใครได้ถ่ายเลยนะฮะ
จับไปเลย
ต้องให้ความร่วมมือนิดนึงนะ
มองไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับ
เฮ้ยเจอเวลาคอนนะเบอร์6น่ะเห็นไหมนะ
ตอนนี้ทุกคนไม่ฟังนะไม่ทำตัวไม่น่ารักก็
ไอ้จะกลับไป
ตอนนี้
เรา
เจมินละ
ก็ต้องบอกว่าการเอาต้องบอกว่าตอนนี้การเอาน้องเตเข้าห้อง
เฮ้ยเห็นเบอร์6ไหมนะ หมวกเสื้อตลาด
เอาน้องเตเข้าห้องฮะ
แล้วนะ เพราะว่ามันคุมไม่ได้
เสื้อตลาดมันต้องตัวใหญ่ขอบอลไอ้หนุ่มคนนี้
ใช่เราบอกแล้วว่าเรา
นะครับ
เตะยัดเข้าไปแม่ง
จะเอาน้องเดินนะฮะแต่ทุกคนไม่ฟัง
ตัวไอ้ตอนเตะยังไงก็ไม่รู้
นะครับ
แล้วทุกคนที่รอถ่ายเนี่ยหลายคนนี่ทำตามนะครับ
ถ้ากูเตะไม่โดนกูให้ตบเลย ไว้ลุมกระทืบเลยสักคน่ในนั้นน่ะ
ใช
จุดกูอะ คนเราไม่ฟังเลยมั้ง
เดี๋ยวเขาก็เดินมาจะรีบไปไหนก่อน
ทีมงานนะขออนุญาตพาน้องๆกลับห้องนะครับ
กลับเลยจะได้กลับบ้านกูนะ
ยังด่าไม่เป็นอยู่นะเนี่ย
เออกูจะได้เตะบอล
โอ้ อ่ะไปกันจ้ะ
ว่าตีเมงดอกนี้เนี่ย
อับอายไหม
เขาประกาศกันเลย
เสื้อแดง VIP นะครับท่านผอ.นะครับท่านผอ.ออสนะครับเรียนเชิญถ่ายรูปที่กลางสนามหน่อย
ลากไปเก็บเถอะ ถ้าจะลุมขนาดเนี้ย
เสื้อแดงนะครับยังไม่ดังมากนะครับผอ.ออสนะครับผอ.วัชรชัยอาคาราชนะครับผอ.โรงเรียนบ้านดงเจริญนี่แหละครับ นะครับเป็นขอถ่ายรูปนะครับ
มันส่งได้ไงวะ นี่พี่บีมนะ
ไม่เดินมาแล้วมั้งไปแล้ว
นี่ครับอี จงเสื้อเจ้ารถไฟบ๊อบอะ
กลับแล้ว ลุมเขาจัด
รถไฟบ๊อบไปเมืองไม่ฟ้า อีไออีไอ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะกุญแจรถอีซูซุใครหายฮะให้มารับที่ ผู้ภาคนะตรงบริเวณที่ไลฟ์สดนะ
เปิด
กุญแจรถอีซูซุนะ ของใครหายฮะถ้ามารับได้ที่ผู้ภาคครับบริเวณจุดไลฟ์สดนะ น้องต้นน้ำสุรัตน์จดบุญนะมาพบคุณพ่อที่ตรงไลฟ์สดด้วยฮะ น้องต้นน้ำสุรัตน์จดบุญนะ มาพบคุณพ่อที่บริเวณจุดไลฟ์สดด้วยครับ
ตัน ตังไรจัดอะ
ไม่ถ้าไม่ถ่ายแล้ว เพราะว่าเขาโดนลุมไปแล้วอ่ะเขาไม่เดินมาแล้วอ่ะ สรุป ใจเย็นใจเย็น เราต้องเดินไปปะ ไม่ต้องใช่ไหม มันมองไม่เห็นอะไรแล้ว
ขออนุญาต FC ทุกท่านนะออกนอกบริเวณสนามด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแข่งขันต่อ
ไอ้นี่ไงเป็นทีมของ
กุญแจรถ อีซูซุของใครนะครับเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะครับมารับได้ที่ผมเลยนะครับ
ลงไลฟ์แล้วนะทุกคน
ตรงหน้ากองรายการนะครับ หน้าทีมงานไลฟ์สดนะครับ
น้องไปแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ริมปิง
หน้าทีมงานไลฟ์สดนะครับมารับได้เลยนะครับ
ทีละคนนะครับเด็กๆทีละคนอย่าแย่งกันนะฮะ เลี้ยงแถวอย่าเป็นอาจารย์นะใจเย็นนะใจเย็น
โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ให้ดูอีกทีนะคะ
เดี๋ยวได้ทุกคนเด็กๆได้ทุกคน
เอ้ยเดี๋ยวเราเดินไม่ได้ดีแป๊บหนึ่ง ดูแป๊บหนึ่ง ดูบรรยากาศ
ทีมงานมาดูอาจารย์นิดนึงนะขอสัก 2-3 คน ทีมงานมาช่วยดูอาจารย์สัก 2-3 คนครับ อาจารย์เซ็นให้ทุกคนนะฮะเด็กๆเข้าแถวให้เรียบร้อยครับอาจารย์เซ็นให้ทุกคนแต่ถ้าเกิดไม่เข้าแถวก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ
มองไม่เห็นอะไร
จูนกุญแจรถ ครับพี่กุญแจรถ
นี่ครับอีซูซุพี่มาเอาได้เลยครับ อีซูซุครับพี่มาเลยครับ ใช่ไหมครับ
ทุกคนเรียงแถวฮะเรียงแถวเราจะทำการแข่งขันต่อฮะตอนนี้เราทำการแข่งขันไม่ได้
พี่เอาน้องออกด้านนอกได้เลยนะครับพี่เดี๋ยวเราจะทำการแข่งขันต่อ
ให้เด็กๆเรียงแถวตามสนามไปฮะเรียงไปทางนี้ฮะไม่เข้าไปในสนาม
ไปเถอะ
นะฮะถ้าทุกคนไม่เชื่อกันนะฮะเราจะให้อาจารย์กลับไปพักผ่อนแล้วนะ
ไปดีกว่า คนเยอะมาก ถ่ายไม่ได้แล้วทุกคน
เพราะว่าเราต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรายังเหลือฟุตบอลในรายการอีก
โผล่มาไงเนี่ย
เป็น10 คู่เลยนะ
ไปดีกว่า
เรายังเหลือ
ใครมา
รายการ เป็น10 คู่นะครับถ้าว่าเกี่ยว
คนนี้ใครอ่ะทุกคน ท่านคนนี้
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลย
คนนี้ใคร ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย โอ๊ย ตายห่าแล้วสะดุดอะไรเนี่ย
อาจารย์วางอาจารย์ที่อยู่ไม่ได้นะเด็กๆ ถ้าเกิดเราย้ายอย่างนี้นะเราจะไม่มีการตัดนะ ทุกคน เราจะให้อาจารย์ตัวย้ายนะทุกคน อาจารย์ก็ร้องนะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ทุกคนต้องตัดนะ
กาศหลังจบเกมที่ดงเจริญกำแพงเพชรนะทุกคนคือ FC มากันเยอะมากๆนะคะ คาดว่าเป็นหมื่นคนเลย